สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ของสมุนไพรอภัยภูเบศรนะคะ นั่นก็คือ รีแพร์ พอมินิไมซิ่งเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มเนื้อเข้มข้นนะคะ ที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากหญ้ารีแพร์ มีส่วนผสมของสารสกัดจากบัวบกแตงกวา ว่านหางจระเข้สารสกัดจากใบฝรั่ง และก็ยังมีสารสกัดจากยีสต์และแพลงก์ตอน ช่วยผลัดเซลล์ผิวคืนความสมดุลให้กับผิว และก็ทำให้ผิวกระจ่างใสค่ะ โดยรวมๆแล้วนะคะ ตัว รีแพร์ พอมินิไมซิ่งเซรั่มตัวนี้จะเน้นเรื่องอ่าลดเลือนริ้วรอยอ่าทำให้รูขุมขนเล็กลง ผิวหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ เราก็มาดูเนื้อเซรั่มกันนะคะ เนื้อเซรั่มนะคะก็จะเป็นเนื้อเซรั่มที่เข้มข้นให้ทาบางๆนะคะ ทั่วหน้า เช้าและก่อนนอนค่ะ จะช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใส รูขุมขนเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ขอบคุณค่ะ